สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกๆวันจันทร์แบบนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาเรื่องราวของภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มาอัปเดตรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุริสาครับ โดเนทมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ขอขอบคุณคุณจักรพงศ์ครับ โดเนทมาอีก หนึ่งร้อย บาท ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับเรามาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่าและสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับกับ PAW Patrol The Movie ขบวนการเจ้าตูบสี่ขาผลงานแอนิเมชันจากค่าย Paramount Picture กับการต่อสู้เพื่อปกป้องพลเมืองของแก๊งเจ้าตูบสุดน่ารักโดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสี่จุดเก้า ล้านเหรียญ รายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกอาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้ทุนสร้างไม่เยอะครับคาดว่าอีกไม่เกินสองสัปดาห์น่าจะสามารถคุ้มทุนได้นะครับแอนิเมชันเรื่องนี้ มาต่อกับเรื่องนี้ครับที่สัปดาห์นี้ทำรายได้ดีเลยทีเดียวครับกับ Free Guy ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของไรอัน เรโนในบทของพนักงานธนาคารโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญทำรายได้เพิ่มจากสัปดาห์ที่แล้วได้ถึง หกสิบ ล้านเหรียญเลยนะครับแต่ว่าใช้ทุนสร้างค่อนข้างเยอะฮะตอนนี้ก็ยังไม่คุ้มทุนนะครับเรื่องนี้ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Don't Breathe ทู ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญที่สร้างต่อจากภาคแรกในปี สองพันสิบหก โดย Don't Breathe ในภาคนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบห้า ล้านเหรียญเท่านั้นครับปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญครับขาดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองครับก็จะคุ้มทุนแล้วนะครับสำหรับ Don't Breathe ในภาคนี้ แต่สำหรับเรื่องนี้ดูท่าทางจะลุ้นเหนื่อยครับกับ Respect ภาพยนตร์แนว musical เล่าเรื่องราวชีวประวัติของนักร้องผิวสีชาวอเมริกัน Respect เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปเพียงแค่ สิบห้า ล้านเหรียญเท่านั้นครับ เรื่องนี้ถ้าจะคุ้มทุนเนี่ยอย่างน้อยต้องทำรายได้ หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่งจะได้ สิบห้า ล้านเหรียญฮะ ดูแล้วค่อนข้างจะลุ้นเหนื่อยเลยทีเดียวครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Forever Purge คืนอำมหิตอำมหิตไม่หยุดฆ่า ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญที่สร้างต่อจาก The Purge Election Year ในปี สองพันสิบหก โดย The Purge ในภาคนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบแปด ล้านเหรียญเท่านั้น แต่ปัจจุบันก็สามารถทำรายได้ไปมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านเหรียญครับ ทำเงินขนาดนี้ก็น่าจะสร้างภาคต่อเรื่อยๆเลยครับสำหรับแฟรนไชส์นี้ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Suicide Squad กับภารกิจเสี่ยงตายของเหล่าวายร้ายจากฝั่ง ดี ซี ซึ่งในภาคนี้ได้เจมส์กันมาเขียนบทและกำกับด้วยตัวเอง โดย Suicide Squad เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญ จริงๆ รายได้ก็ไม่ได้น้อยนะครับ แต่ว่าใช้ทุนสร้างค่อนข้างเยอะฮะ จึงทำให้ตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่อีกเยอะเลยละครับ แต่ว่าเรื่องนี้มีฉายทาง เอช บี โอ Max ด้วยนะครับ อาจจะต้องไปลุ้นรายได้ทางนั้นมาช่วยอีกทางหนึ่งละครับ มาต่อกับเรื่องนี้ครับที่ใช้ทุนสร้างสูงพอๆกันเลยฮะกับ Jungle Cruise ภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีจากทางดิสนีย์ที่ได้เดเวนจอห์นสันและเอมิลี่บลันต์มาแสดงนำ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาพร้อมๆกับทางสตรีมมิ่ง Disney Plus ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้เฉพาะในโรงภาพยนตร์ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญดูแล้วค่อนข้างจะเหนื่อยครับ เพราะว่าใช้ทุนสร้างสูงนะครับ เรื่องนี้ต้องทำรายได้ในโรงภาพยนตร์อย่างน้อยเนี่ย สี่ร้อย ล้านเหรียญเลยครับ คงต้องไปลุ้นรายได้จากทาง Disney Plus เอาแล้วล่ะครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับ Stillwater ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่ากับบทบาทคุณพ่อที่จะต้องพยายามช่วยเหลือลูกสาวของแมตต์เดมอนโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปทั้งสิ้น สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ แหมดูไม่ค่อยเหมือนหนังที่แมตต์เดมอนแสดงนำเลยนะครับ ผิดคาดมากๆฮะ ดูจากทุนสร้างและก็รายได้เหมือนกับหนังอินดี้เลยครับเรื่องนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างจะผิดคาดครับ นั่นก็คือ Snake Eyes จี ไอ. Joe Origins ภาพยนตร์สปินออฟจากจักรวาล จี ไอ. Joe ซึ่งก็ถือว่ามีแฟนคลับอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ฮะเข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สามสิบหกจุดแปด ล้านเหรียญเท่านั้นนะถือว่าผิดคาดมากๆนะครับ หนัง จี ไอ. Joe ก่อนหน้านี้เนี่ยรายได้จะอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าล้านเหรียญนะฮะ แต่เรื่องนี้ไม่ถึงร้อยล้านเหรียญด้วยซ้ำนะฮะ ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังเลยครับสำหรับรายได้ของ Snake Eyes มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Old นี่เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากดูนะครับ เพราะว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เป็นหนังทุนต่ำนะครับ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับ ใช้ทุนสร้างไปแค่ สิบแปด ล้านเหรียญเท่านั้นนะ แต่ปัจจุบันทำรายได้ไป แปดสิบจุดสี่ ล้านเหรียญแล้วครับ ทำกำไรให้กับทางสตูดิโอแบบสวยงามเลยครับเรื่องนี้นะกำหนดฉายล่าสุดในบ้านเราเท่าที่เช็คดูอยู่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ดูแล้วน่าจะเลื่อนออกไปอีกเลยครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับบ้านเราตอนนี้ มาต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Space Jam A New Legacy เรื่องราวสุดป่วนของสุดยอดนักบาสเกตบอลและลูกชายที่ติดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งดิจิตอล โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านเหรียญ เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ใช้ทุนสร้างค่อนข้างสูงฮะ ดังนั้นรายได้ตอนนี้ก็ยังคงขาดทุนอยู่อีกเยอะเลยล่ะครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Boss Baby Family Business Animation ภาคต่อจากค่าย DreamWorks ซึ่งดูเหมือนว่ารายได้ภาคนี้จะผิดคาดไปหน่อยนะครับ โดย The Boss Baby ในภาคนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป แปดสิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบสองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ก็ยังคงขาดทุนอยู่อีกเยอะเลยล่ะครับ ถือว่าผิดคาดเลยฮะสำหรับรายได้ของ The Boss Baby ในภาคนี้นะฮะ ภาคที่แล้วเนี่ยทำรายได้ไปมากถึง ห้าร้อย กว่าล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Conjuring three The Devil Made Me Do It คนเรียกผีสามมัจจุราชบงการ น่าจะกลายเป็นแฟรนไชส์หนังสยองขวัญอันดับหนึ่งไปแล้วมั้งครับเนี่ย The Conjuring นะ เพราะว่าทำเงินทุกภาคนะครับ แม้กระทั่งภาคที่เป็นสปินออฟก็ยังทำเงินนะ โดยในภาคนี้เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายนครับ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สามสิบเก้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยจุดหก ล้านเหรียญครับ เป็นอีกหนึ่งภาคที่ประสบความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ A Quiet Place Part ทู ดินแดนไร้เสียงภาค สอง สำหรับเรื่องนี้ในสัปดาห์นี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับโดย A Quiet Place Part ทู เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไป หกสิบเอ็ด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบหกจุดสาม ล้านเหรียญ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้นะ ถึงแม้ว่ารายได้จะน้อยกว่าภาคที่แล้วก็ตามนะครับ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ก็หนังสามารถทำกำไรได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วล่ะครับ มาต่อกับขวัญใจมหาชนครับที่สัปดาห์นี้ได้เฮกันแล้วครับกับ F ไนน์ The Fast Saga เร็วแรงทะลุนรกภาคที่ เก้า ภาพยนตร์แอคชั่นซิ่งสุดมันที่มีแฟนคลับทั่วโลกเลยครับ โดย Fast ในภาคนี้เปิดตัวตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบหกจุดสี่ ล้านเหรียญเท่ากับว่าตอนนี้ F ไนน์ แซงภาพยนตร์เรื่อง Detective Chinatown ทรี ขึ้นไปเป็นหนังทำเงินอันดับที่สองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นรองอยู่เรื่องเดียวครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Hi Mom จากประเทศจีน เพราะว่า Hi Mom เนี่ยทำรายได้ไปมากถึง แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ ซึ่งรายได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรายได้ที่มาจากในประเทศจีนเท่านั้นนะครับดูแล F ไนน์ น่าจะต่อกรยากครับ ถ้าจะแซง Hi Mom เนี่ยโอ้โหต้องทำรายได้เพิ่มอีกเยอะเลยล่ะครับ ปิดท้ายกับขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งเรื่องครับกับ Black Widow ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากจักรวาล mcu ที่จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวของ Black Widow ต่อจากกัปตันอเมริกา Civil War โดย Black Widow เข้าฉายในอเมริกาพร้อมๆกับทาง Disney Plus เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบเก้าจุดแปด ล้านเหรียญ รายได้ในโรงภาพยนตร์ถือว่าแผ่วแล้วนะครับ ทำรายได้เพิ่มจากสัปดาห์ที่แล้วเพียงแค่ สอง ล้านเหรียญเท่านั้น แต่ถามว่าขาดทุนไหมนั่นก็คงไม่แย่ขนาดถึงขาดทุนนะครับ เพราะว่ายังมีรายได้จากทาง Disney Plus อีกที่ไม่ต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์นะฮะ ถ้ามารวมๆแล้วเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ทุนคืนแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยรายได้มันอาจจะดูน้อยไปนิดนึงสำหรับจักรวาลหนังที่มีแฟนคลับทั่วโลกขนาดนี้ เอาล่ะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง